สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เอากระทะเนาะกระทะอันนี้คือกระทะแบบย่างเนาะกระทะแบบใช้ย่างครับนี่ ตั้งเตาแก๊สแล้ว เปิดไฟครับ นี่เปิดไฟเอาไฟอ่อนๆกับพอเนาะครับนี่มาดูมาชมน้ำกันเด้อว่าจะทำแนวอยู่แนวกินแบบไหนมือนี้ครับ จวดจวดน้ำกันครับ นี่ก็กระทะร้อนแล้วครับนี่ นี่ลิ้นหมูย่างครับลิ้นหมูย่างที่ผมได้ซื้อมานั่นแต่เขาไปย่างเตาถ่านมาซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีปากพอดีคำเรียบร้อยแล้วครับ แต่ผมก็เตรียมมาเอามาอุ่นเนาะมาย่างก็กระทะย่างเลยครับเนี่ยให้เขามีความร้อนขึ้นมาอีกเนาะนี่เพราะว่าซื้อมาเนี่ยเขาก็เย็นเนาะ พอเย็นแล้วไขมันเขาก็ที่นี้ คลุมนี้ปนกันกับลิ้นหมูครับนี่ผมก็เลยเกี่ยวมาย่างกับ กระทะย่างต่อเลยครับนี่ให้เขาร้อนร้อนอุ่นๆร้อนร้อนพร้อมกินครับ นี่ น้ำมันอะไรก็บ่ต้องใส่หรอกครับนี่เพราะว่าลิ้นหมูย่างนี่เขาจะมีน้ำมันติดผสมมาอยู่แล้วเนาะน้ำมันจากลิ้นหมูเขานี่ ก็โคนลิ้นหมูนี่ครับนี่ อืม ดูเลยครับ เริ่มร้อนแล้วบ่ต้องนานปิดไฟ คนๆไปเรื่อยๆแล้วก็ที่ใหม่ เดี๋ยวก็ที่ใหม่เกินไปเนาะนี่นี่คนไปเรื่อยๆโอ้นี่ โคนนี่โคนลิ้นหมูครับนี่ ชิ้นใหญ่บิ๊กๆเลยนี่ นี่เขาก็ซอยมาซอยแบบชิ้นใหญ่ๆเนาะ ร้อนละครับ สีสันครับ โอ้โห กระจายกระจายให้ทั่วกระทะร้อนๆ พร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับพ่อแม่พี่น้องพร้อมตักใส่ชามบิ๊กบิ๊กจัมโบ้จัมโบ้นี่ซื้อมาก็เยอะอยู่ครับนี่ เก้าสิบห้าบาทครับลิ้นหมูนี่เต็มเต็มเลยครับนี่บ่มีแดงครึ่งเนาะซื้อมาแบบลิ้นเต็มเต็มก็โค้นลิ้น เยอะมากเยอะมาก ชอบชอบครับมื้อนี้ พร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับผม ลิ้นหมูย่าง วางลงไปเลยนู่นแหละครับร้อนๆเลย ครับ น้ำจิ้ม นี่ครับน้ำจิ้มพริกแจ่ว วางเรียงไปเลย พร้อมผักเคียงครับนี่ก็มีทั้งมะเขือ กับมะเขือเทศพวงกับแตงครับหั่นซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นกินแกมกินเคียงนี่แหละครับ ป้าชวนหิวเด้อสีสันครับ มาก่อนอื่นเลย ตั้งแก้วลงไป โอ้โหฟองเต็มแก้วเปี้ยๆเลย มายกแก้วสดใส่ปาก เจริญอาหารครับ สดชื่นสดชื่น จัดเต็มลงมือรับประทานพร้อมกันครับ ก่อนอื่น มาชิมน้ำแจ่วน้ำจิ้มแจ่ว จะจัดจ้านขนาดไหน อือหือแจ่มๆเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดสุดยอดสุดยอดพร้อมใส่ข้าวคั่ว กลิ่นหอมมากๆ จัดเลย นี่ครับลิ้นหมูย่าง เป็นกับข้าวยิ่งแซ่บเป็นกับแกล้มยิ่งดีครับ โอ้ชิ้นลิ้น เน้นๆเลยนะครับนี่ มีแต่ชิ้นส่วน ของลิ้นเลยโคนลิ้นปลายลิ้น ครบเรียบร้อย นี่ครับ มา คำแรกก่อนเลย สีสันจัดจ้าน นัวนัว เข้ากันดีมากเลย สุดยอดเลยครับเนี่ย สมตามปากตามชอบเลยเนี่ย น้ำราดลงไปเลย มากินแกมกินเคียงครับนี่ครับ มะเขือ มะเขือเปราะ อืม สดสดหวานหวาน เข้ากันดีมากเลย ขอใช้ช้อนตักน้ำราดดีกว่าครับนี่ จัดจัดนวลนัวดี น้ำจิ้มแจ่วนี่เน้นๆเลย อืม อืมผักแตงเลยครับ อืม โอ้สุดยอดแห่งความแซ่บเลยครับผม อืม นี่ ชิ้นปลายลิ้นครับนี่เป็นรูปลิ้นนัวๆเลยนี่ น้ำจิ้มแจ่ว จ้ำลงไป มะเขือเทศพวงครับ อืม ว้า นัวๆมีความเปรี้ยวนิดหน่อยของมะเขือเทศพวงนี่เข้ากันดีมากเลย ว้า มาครับน้ำเจริญอาหารอีกสักนิดหน่อย ว้าว นี่ครับน้ำจิ้มแจ่ว จัดลงไปเลย ขออนุญาตใช้มือเนาะหยิบนัวๆรัวๆน้ำจิ้มแจ่วเต็มช้อนโต๊ะเลยครับเต็มปากเต็มคำ สุดยอดแห่งความแซ่บ มะเขือ น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยจัดจ้านมาก มาอีกคำหนึ่งนัวๆเลย ว้าว ไม่ต้องพูดเยอะพูดมากสวบใส่ปากเลยครับ แซ่บมาก ว้าว มาครับชิ้นนี้ชิ้นบิ๊กบิ๊กเลยเนี่ย นี่ครับ ชิ้นโคนลิ้นหมูเนาะนี่อาจจะส่วนโคนโคนติดกับลิ้นหมูเต็มๆเลยครับเนี่ย ชิ้นใหญ่ๆบิ๊กๆเลย ว้าว สุดยอด ตามเวลาตามความอยากความชอบ แซ่บๆพ่อแม่พี่น้องครับผม